หากจะกล่าวถึงดาดฟ้าในโลกภาพยนตร์ ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่สถานที่นี้ปรากฏอยู่ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า สิบ หนังที่มีฉากสำคัญบนดาดฟ้าเนี่ย จะมีเรื่องไหนที่น่าจดจำและมีการใช้สถานที่ตรงนี้อย่างไรบ้าง แล้วดาดฟ้าแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอะไรได้บ้าง มันจะพาเราไปสู่ความโรแมนติก ความตื่นเต้น หรือแม้กระทั่งการเผชิญหน้าสุดดราม่ากันครับ อันดับที่หนึ่ง ฉากร้องเพลงบนดาดฟ้า ในหนังเรื่องวองกาปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของวิลลี่วองกา โดยจะเล่าเรื่องราวของวิลลี่วองกาก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียง ฉากบนดาดฟ้า เป็นฉากที่นูโดลกับวิลลี่วิ่งออกมาด้วยกันแล้วร้องเพลงพร้อมกัน พร้อมกับถือลูกโป่งในมือที่ทำให้พวกเขาลอยได้เหนือดาดฟ้า อันดับที่สอง ฉากยิงใย ใน The Amazing Spider-Man ปี สองพันสิบสอง เล่าเรื่องราวของปีเตอร์พาร์เกอร์ นักเรียนมัธยมที่ถูกแมงมุมกัด ทำให้เขาได้รับพลังพิเศษจากแมงมุมอาบรังสี หลังจากลุงเบนถูกฆาตกรรม ปีเตอร์กลายเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อต่อสู้กับอาชญากรรม และศัตรูหลักของเรื่องคือ ด็อกเตอร์ครูซคอนเนอร์ ที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดนามว่าเดอะลิซาร์ด ปีเตอร์ต้องหยุดแผนการทำลายล้างเมือง และเรียนรู้กับการรับผิดชอบต่อพลังของเขา ในฉากโหนใยตอนที่สไปเดอร์แมนขาเจ็บ เขาต้องรีบไปหยุดเดอะลิซาร์ดที่กำลังจะปล่อยสารพิษในเมืองนิวยอร์ก แม้จะบาดเจ็บและเคลื่อนไหวลำบาก เขาอยู่บนดาดฟ้าของตึกก่อนที่จะยิงใย แต่เขายิงใยไม่ถึง ท้ายที่สุดเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนงานก่อสร้าง โดยการเลื่อนเครนมาให้เขาโหนใยไปถึงออสคอปทาวเวอร์ได้เร็วขึ้น อันดับที่สาม ถูพื้นน้ำมันบนดาดฟ้า ใน The Shawshank Redemption ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เล่าเรื่องราวของแอนดี้ ดูเฟรนช์ นายธนาคารที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำชอแชงค์ หลังจากถูกกล่าวหาว่าฆ่าภรรยาและชายคนหนึ่ง เขาสร้างมิตรภาพกับเลดในขณะที่เขาพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตในคุก แอนดี้ใช้ทักษะด้านการเงินของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คุมและผู้บริหารเรือนจำในการฟอกเงิน ซึ่งทำให้เขาได้รับปฏิบัติอย่างดีและมีสถานะที่แตกต่างจากนักโทษคนอื่นๆ ในฉากนี้ แอนดี้และนักโทษคนอื่นๆ กำลังทำงานซ่อมแซมดาดฟ้าของชอแชงค์ ผู้คุมที่มีชื่อว่ากัปตันแฮดลีย์ได้เข้ามาตรวจสอบงานและพูดจาอย่างหยาบคาย เมื่อแอนดี้ได้ยินเกี่ยวกับการสืบทอดมรดกของฮาร์ลีย์และเกิดความกล้าหาญที่จะถามเกี่ยวกับภาษีที่เขาต้องจ่ายในฐานะผู้รับมรดก คำถามของแอนดี้ทำให้แฮดลีย์โกรธมาก เขาเข้าใกล้แอนดี้ด้วยท่าทีที่ข่มขู่และเกือบจะทำร้ายเขา แต่แอนดี้ไม่ยอมถอย เขาใช้โอกาสนี้เสนอให้แฮดลีย์ได้ฟังเกี่ยวกับวิธีการหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งทำให้แฮดลีย์รู้สึกสนใจข้อเสนอของแอนดี้ และในที่สุดก็ปล่อยให้เขาอยู่รอดได้ อันดับที่สี่ ฉากทะเลาะ ในหนัง Homestay ปี สองพันสิบแปด Homestay เล่าเรื่องราวของวิญญาณเร่ร่อนที่ได้รับรางวัลให้มาเกิดอีกครั้งในร่างของมิน เด็กหนุ่มเก็บตัวที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือกับทั้งพ่อ แม่ พี่ เพื่อน และคนรัก โดยมีเวลาเพียง หนึ่งร้อย วัน เพื่อที่จะหาคำตอบได้ว่า ใครคือสาเหตุที่ทำให้มินต้องฆ่าตัวตาย และฉากบนดาดฟ้าก็เป็นฉากที่มินรู้ความจริงว่าพายมีอะไรกับอาจารย์เพื่อแลกกับการไปสอบโอลิมปิก ทั้งสองจึงได้พากันมาคุยบนดาดฟ้า อันดับที่ห้า ฉากกินข้าวใน Fast and Furious แปด ปี สองพันสิบเจ็ด เล่าเรื่องราวหลังจากที่ดอมโทเรโตและทีมของดอมได้มีชีวิตใหม่และออกห่างจากอาชญากรรม แต่ชีวิตของพวกเขากลับถูกพลิกผันเมื่อมีหญิงลึกลับชื่อไซเฟอร์ ปรากฏตัวและบีบให้ดอมหันกลับเข้าไปสู่ชีวิตอาชญากรรมอีกครั้ง ไซเฟอร์บังคับให้ดอมทำภารกิจที่อันตราย ซึ่งทำให้เขาต้องหักหลังเพื่อนๆของเขาอย่างไม่คาดคิด ทีมของดอมต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดไซเฟอร์และช่วยดอมกลับมาสู่ทางที่ถูกต้องอีกครั้ง และฉากบนดาดฟ้าเกิดขึ้นที่ฉากสุดท้ายของเรื่องหลังจากจบเรื่องราวทุกอย่าง เป็นธรรมเนียมของแฟรนไชส์นี้เกือบทุกภาคที่จะต้องกินข้าวกันหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้น
อันดับที่ หก ฉากวิ่ง Mission Impossible Fallout ปี สองพันสิบแปด เป็นเรื่องราวของอีธานฮันต์ที่จะต้องหยุดยั้งกลุ่มผู้ก่อการร้ายจากการใช้พลูโตเนียมในการโจมตีทั่วโลก หลังจากการทำภารกิจในอดีตผิดพลาด อีธานและทีม ไอ เอ็ม เอฟ ของเขาต้องเผชิญกับการทรยศและความท้าทายมากมาย ขณะทำงานร่วมกับ ซี ไอ เอ และมือสังหารเพื่อตามหาผู้ก่อการร้าย และในฉากบนดาดฟ้า เป็นฉากที่อีธานต้องวิ่งไล่ล่าจอห์นลาร์กให้ทันก่อนที่เขาจะหนี โดยมีเบนจี้คอยช่วยดู และเป็นฉากที่ทำให้นักแสดงทอมครูซเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย อันดับที่ เจ็ด ฉากจูบ Empire Records ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เล่าเรื่องราวของพนักงานในร้านขายแผ่นเสียง Empire Records ที่กำลังเผชิญกับการถูกซื้อกิจการ พวกเขาต้องรวมพลังกันเพื่อช่วยให้ร้านอยู่รอด ในระหว่างนั้นพวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับมิตรภาพ ความฝัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนถึงประสบการณ์วัยรุ่น และความรักในดนตรี ในฉากจูบนั้น เอ เจ พาลีฟขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้าน Empire Records เพื่อหนีจากความวุ่นวายในร้านและพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ทั้งคู่เริ่มเปิดใจและแสดงความรู้สึกที่มีต่อกัน โดยเฉพาะ เอ เจ ที่สารภาพความรู้สึกของเขา และบอกว่าเขาชอบลีฟมาตลอด อันดับที่ แปด ฉากกินเหล้าใน The Hangover ปี สองพันเก้า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนสามคนที่มีชื่อว่าฟิล สตู และอาล ที่เดินทางไปลาสเวกัสเพื่อร่วมงานเลี้ยงส่งของตัวดัก ก่อนงานวันแต่งของเขา หลังจากที่พวกเขาได้ดื่มหนักในคืนก่อนที่จะแต่งงาน เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาพวกเขากลับจำอะไรไม่ได้เลย และพบว่าดักหายไป พวกเขาจึงต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น รวมถึงการค้นหาดักและแก้ไขความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้น ฉากกินเหล้าบนดาดฟ้าของโรงแรมเกิดขึ้นในคืนก่อนที่กลุ่มเพื่อนจะออกไปปาร์ตี้ในลาสเวกัส ฟิล สตู และอาลขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อดื่มและเฉลิมฉลองก่อนงานแต่งงานของดัก และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้น อันดับที่ เก้า ขึ้นเครนบนดาดฟ้าใน Johnny English Reborn ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นภาพยนตร์แนวคอมเมดี้แอคชั่นที่เล่าเรื่องราวของสายลับ Johnny English ที่กลับมาในฐานะสายลับของ เอ็ม ไอ เซเว่น หลังจากที่เขาถูกลอยแพไปในหลายปี เมื่อประเทศอังกฤษต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากการก่อการร้ายที่มุ่งหวังจะลอบสังหารผู้นำโลก จอห์นนี่ อิงลิชถูกเรียกกลับมาจากการเกษียณเพื่อหยุดยั้งแผนการร้ายนี้ โดยเขาได้รับการฝึกฝนใหม่และต้องร่วมมือกับผู้ช่วยคนใหม่ที่มีนามว่าโคลิน ในฉากนี้ จอห์นนี่ขึ้นไปอยู่บนเครนสูงบนดาดฟ้าเพื่อข้ามไปอีกตึก และต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ตึงเครียดระหว่างเขากับสตูที่พยายามหลบหนี โดยจอห์นนี่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้เพื่อจับสตูให้ได้ ในขณะที่อารมณ์ขันยังคงถูกใส่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ สิบ ยิงซอมบี้บนดาดฟ้าใน Dawn of the Dead ปี สองพันสี่ เล่าเรื่องราวหลังจากการระบาดของไวรัสซอมบี้ที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้ เมืองเกิดความโกลาหล แอนหนีไปยังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง กับกลุ่มผู้รอดชีวิต ซึ่งรวมถึงตำรวจ พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่ล้อมรอบห้าง ในขณะที่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดและปัญหาภายในกลุ่ม ในฉากบนดาดฟ้านั้น เคนเนตเขียนป้ายบอกให้แอนดี้ที่อยู่บนดาดฟ้าของอีกตึก ยิงสไนเปอร์ใส่ซอมบี้เพื่อความสนุกและแก้เบื่อของเหล่าผู้รอดชีวิต แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าบนดาดฟ้าเนี่ยสามารถทำอะไรอีกได้บ้าง หรือเพื่อนๆเคยทำตามในหัวข้อที่ได้กล่าวมา ก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ